หันเอวเป็นหัวไปเยอะอย่างนี้ นะ
ท่าอะไรครับ
ครูยาบอกให้ทำท่าอย่างนี้เยอะ ดูดิยูยังบิดตัวหนูอะตัวตรงอยู่ใช่ปะที่จริง มันต้องเป็นอย่างนี้เวลาต่อยอะแล้วทำอย่างนี้ใช่ปะแต่ไม่รู้ทำอย่างนี้ติวมันไม่ได้มันก็เตะไม่เข้าไงก็คือเราต้องทำอย่างนี้แล้วอยู่อย่างนี้ใช่ปะ นั่นแหละแล้วเพื่อนเตะ เนี่ยเราทำอย่างนี้ เพื่อนเตะมา แล้วเราก็ แล้วเราก็คุบแล้วเราก็
อ๋อ ครูก็สอนมา
แค่แต่การบิดตัวยังไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ยมันต้องบิดตัวเนี่ยทำว่ามันหายหลังนะแล้วมันต้องบิดตัว
อืม
ถ้าอยู่บิดตัวขาหน้าอยู่เนี่ย จะยกไปทางตรงนั้นก็เข้าได้เลย
เหรอ
ถ้าเพื่อนเขายังไม่เตะแล้วก็ใช้ได้นะถ้าเพื่อนยังไม่เตะแล้วก็เข้าได้ แล้วทำเนี้ย ปึ๊บปึ๊บเข้าได้เลย